แต่อ้วกมั้งเนี่ยวันนี้เอาไป คือวันนี้แหละ
เอาละ <laughs> โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
โยกเยกเอ้ย
อันนี้ไม่ได้โยกนะมันโยกเองนะทุกคน
เราก็ไม่เมาแล้วตั้งแต่ไปบอกทางหลังมาไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยขับไปอ้วกไปอ่ะ ถามดูเทพหลับสลบเหมือน
มึงนี่ตัวโจ๊กของไอ้ทะเลเขาเลยเนี่ย
ตัวภาระเลยไอ้เหี้ย กูจบแล้ว จบหลักสูตร
จบหลักสูตรเพื่อลาก
โอ้เดี๋ยวนู้นเออพวกนั้นนะ
อุ้ย
ไปเลยหน่วยต้าน
อุ้ย อุ้ย
หน่วยต้าน
หงายท้องอ่ะเมื่อกี้
เฉยๆเรียบร้อยนะ เฉยๆเลย
จะช่วยระเบียบพูดอะไรเนี่ย
ไม่ฮือ เฉยๆเฉยมาก มาเรามาเปิดกันเลยมา
ก็มีไส้ป่ะ
ไม่หมายถึงเปิดลังนี้ใช่ไหม อุ้ย สุดยอดเลยอ่ะ เรือสุดยอดเลย
เอาคืนนี่มันไหนสุดยอด โอ้ย แรงไป เอาไส้นี้ไส้นี้
อะไรบ้าง
เจ๊มีไส้ไหม
มีครับ